ยัง
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดกล้อง
หิวข้าวแล้วแหม
หิวข้าว หิวข้าวบ่ หาตำบักหุ่งกินติล่ะไป ตำบักหุ่งกิน
บักฮุง
ถ่ายคลิปบ่
มีบักฮุงอยู่บ่
บ่แล้วไปลักของเพิ่นคือเก่า <laughs> ถ่ายแล้วบ่นี่
ถ่ายแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี FC ช่องอีสานสเตชันนะครับ FC ทั้ง ฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ FC ทั้งต่างประเทศนำเพราะว่า มี กำลังมี FC หลายครับ เดี๋ยวเฮาสิไป กินตำหุ่งกันปะ
แม่น
เดี๋ยวน้องหญิงอยากกินตำหุ่งครับวันนี้ครับมือกล้องตากล้องผมอยากกินตำหุ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้ก่อนแป๊บหนึง สิไปเอาบักหุ่งที่ไหนล่ะ
นั่นแหละไปรักใส่เนี่ย
ฮะ
บักฮุงยาย
บักหุ่งยายบ่
อย่าบอกอย่าเบาแห้งเดี๋ยวเราสิได้ยิน
เดี๋ยวเฮาสิตำบักหุ่งแบบ บ้านๆลองเบิ่ง แบบลาวๆลองเบิ่ง เดี๋ยวเฮาไป เอาตัวนี้ไปนำบ่เนาะ เดี๋ยวเฮาไปวิธีตอนตำเฮาจังเอาไป เดี๋ยวเฮาไปเก็บผักก่อน ไป หาเก็บ บักฮุงท่านได้มีเห็นบ่ บักฮุงยังบ่มีครับ บรรยากาศอยู่บ้านสวนคือเก่าครับมื้อนี้บ่ได้ไปไส ไปเก็บผักกฐินก่อนแบง
แป๊บเด้อเกิดมือกล้องเสีย
ฮะ เก็บผักกฐินกันผักกฐินต้นไหนมี
ผักกระถิน
โอ้เดี๋ยว
บ่นี่
เดี๋ยวครับมื้อนี้สิตำบักฮุงตำบักฮุงใส่บัก เขือเนาะ
กระเทียมดองเขามีกระเทียมดองโทน
เออกระเทียมโทนดอง
กระเทียมโทนดองเออ
เออเดี๋ยวสิพากินกับกระเทียมโทนครับมื้อนี้เออปิ้งปลา ใส่บักเขือ โอ้ยบักเขือกระเทาถิ่มเบิดล่ะใส่บักเขือนี่เนาะ มา เขาเลิกบ่ได้ครับตากล้องย่านแมงบง ต้นใดยิง
มะเขือบ่
โอ้มีแต่บักเขือใหญ่ โอ้นี่ใส่บักเขือขาวนี่ก็ได้ให้ใส่บักเขือขาวนี่ ใส่บักเขือขาวนำ นี่ครับ นี่บักเขือกับอยู่สวนเขาเองครับ ผักกระถินนี่ไส
พูนแล้วไปหาลักแล้ว
ผักกระถินบักเขือขาวใส่บักเขือขาวนะครับ ใส่บักเขือขาว นี่บักฮุงปะ เห็นบักฮุงอยู่ปะ บ่มีเห็นไหม นี่เขาได้บักเขือแล้วบักเขือได้แล้วเดี๋ยวไปเอาผักกระถินมานี่ เดี๋ยวมะเขือก่อน เอ๊ะต้นบักสีดาไปนี่ โอ้โหบักเขือพลอยพอแก่มากก็เป็นบักเขือขาวบักเขือคือ บักเขือเหลืองกันเนาะ โอเคครับ เขาได้วัตถุดิบแล้วนี่ ผักกระถินนี่ใส่มานี่โอ้นี่ผักกระถิน
พุ่นพุ่นพุ่น
ใส่ต้นไหน
ต้นยุก ต้นกล้วย
พักเที่ยงครับมื้อนี้บ่แดดแห้งครับ <laughs> ถ้าแดดแห้งบ่กล้าถ่ายคลิป <laughs> นี่บ่
สูงโพดวะ
นี่ครับนี่คือ อีสานบ้านเฮาของแท้เลย โอ้ผักกระถินงามแฮง มีแตนบ่ล่ะ ฮะ มีห้างแตนบ่ โอ้ผักกระถินหลายๆพี่น้อง เอ้ยแก่บ่เนี่ยบ่แก่บ่ไหนนี่ แก่บ่หญิง
พูนอันแก่มันสูง
ตัวไหน โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
สูง
เอ้า ตัวไหน นี่บ่ นี่ โอ้ย นี่ นี่ผักกระถินเฮา โอ้ เอ้
เบิดต้นแล้วเบิดต้นแล้ว
โอเค นี่ครับ พอดีเลยได้มะเขือแล้ว มะฮุ่งมาดิ หาฮุ่งใส่ ต้นนี้มีบ่
บ่มี
ต้นนี้มีบ่ ต้นนี้บ่มี ต้นนั้นดิ ต้นนั้นมีหน่อยบ่เนี่ย
มีอยู่เอาต้นนี้เขาว่าต้นนี้นะ
โอ้นี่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  นี่บ่ไกลครับอยู่หลัง <laughs> ออฟฟิศเท่านี่ โอ้ยมันคือบ่หน่วยบ่ใหญ่ ได้อยู่บ่
ฟังคุณเด็
อ๋อลูกนี้ใหญ่กว่า โอเคเอาจังหน่วยหน่วยเดียวพอบ่
พอแล้ว พอ
อย่าลืมนะครับเนี่ยใน เขาได้วัตถุดิบแล้วไปเอา <laughs> นะ มาบ้านนี้พี่น้อง ได้เวลาแล้วหิวเข่า <laughs> มา พริก เขาเตรียมวัตถุดิบแล้วครับ นี่ เขาได้ปิ้งปลาใหม่ๆเดี๋ยว ใส่เข้าไปเลย มา มาเบิ้งพริกนี่ แซ่บแน่นอนต้องตำให้เผ็ดเลย มื้อนี้เราสิใส่บักเขือนำครับ นี่ ใส่บักเขือ ชึบ ใส่บักเขือเข้าไป บักเขือเทศ บ่ายโมงแล้วครับ หิวข้าว ฝากกดติดตามช่องอีสานสเตชันนำด้วยครับเด้อ นี่ครับ เราใส่บักนาว ใส่บักเขือเทศอีก อุ้ย หอมบักนาวเนาะ นี่ครับ ที่เด็ดน้ำมะขามเปียก ใส่เลยครับ นี่ แล้วก็ขาดไม่ได้ ไอ้ไม้ ภิรมย์พร <laughs> จะใส่หลายครับ ใส่หลายจะเข้มเด้อ โอเค ทีนิดนึง นี่ และผงนัว บรรยากาศอยู่เถียงนาน้อยคือเก่าครับ มื้อนี้อยู่ทุ่งนาเฮา นี่ โอเค ที่เหลือยั่วมานี่ โอ้ หอมบักนาวครับ เดี๋ยวใส่บักเขือก่อนนิดนึง มะเขือนี่เก็บจากสวนเลยนะครับ นี่ อุ๊ย บ่ถืกครกก็มี ใส่น้ำมะขามเปียกอีกก่อน เอาขาดปลาแดก ขาดปลาแดกครับ นี่ ขาดปลาแดก ก็ใส่น้ำปลานิดนึง
จะน้ำตาลมา จะบ่ใส่น้ำตาล เอาน้ำตาลมา บ่ใส่น้ำตาล
ใส่แล้ว โอเคเลย โอเค คือได้ปรุงดูเนาะ โอเค มาบาดนี้ นี่ครับ ใส่เข้าไป โอ้ย ตอนบักหุงสะใจ ตอนบักหุงสะใจแฮง โอ้ เผ็ดสลบครับ โอเคเลยครับ โอ้ หอมบ่
หอมหอม
เดี๋ยว ชิมก่อน กรอบ โอเคเลย โอ้ น้ำลายแตก <laughs> โอเคครับ เรียบร้อย นี่ มา บาดนี้ นี่ครับ พร้อมเสิร์ฟ ว้าว สุดยอดครับ โอ้ มากินข้าวเที่ยงกันพี่น้อง มานี่ โอ้ มา นี่ครับ โอ้ นี่ละ โอ้ <laughs> ผมบ่ถืกทาง นี่ เฮาใส่ผักกระถินเข้าไป โอ้โห เอ้ย สุดครับ มาครับ ปิ้งปลา นี่ครับ ได้ปลาอันนี้มากิน นี่ครับ ที่เด็ดต้องกินกับกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งอีสานสเตชันครับ นี่ มา สดๆ เฮาเลยมื้อนี้ กินกับลาบเป็ด กินกับตำบักหุ่งแซ่บเบิดครับ นี่ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ เฮ้ย โอ้ย สุดยอดครับ โอ้ย กินกับข้าวเที่ยงครับพี่น้อง โอ้ย คำใหญ่เลยเนาะ <laughs> โทษเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย เข้ากันคักครับ กินกับกระเทียมดอง นี่ครับ สั่งได้เลยครับ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งครับ สูตรอีสานสเตชัน ถุงละ 150 บาทครับ ขนาดครึ่งกิโล เฮามีเก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางก็จะบวกเฉพาะค่าขนส่งนะครับ แต่ถ้าสั่งสามห่อขึ้นไปส่งฟรีครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับผม ครับ ก็ขอบคุณ ขออนุญาตด้วยครับเด้อ ขออนุญาตพี่น้องครับ โอ้ย นี่กินได้ปะนี่ โอ้ย เผ็ดสะใจ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับหน่อไม้ ครับหน่อไม้ครับพี่น้อง กับกระเทียม นี่ เข้ากันครับ ตำด้วยกระเทียม กรอบ บ่หวานแฮงครับ บ่เฟื่อน เนาะ เฮาได้ปลาหวานมาจากทะเล ใส่กับปลาหวานลองเบิ่ง โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกัน ตำด้วยกระเทียม ผักบุ้งเก็บแถวนี้ครับ แซ่บครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ เลย ลืมแล้วครับ ถุงละ 150 ครับ 150 ครึ่งกิโลเลยครับ มันได้หลายแฮงครับ ครึ่งกิโล
กิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งจักบาท
ครึ่งกิโล 150 ขายกิโลหนึ่ง 250 ครับ ถ้าสั่งสามถุงขึ้นไปส่งฟรีครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ กดเข้าไปเบิ่งในเพจอีสานสเตชัน กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งอีสานสเตชันนะครับ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งอีสานสเตชันนะครับ เดี๋ยวแอดมินเฮาตอบตลอด 24 ชั่วโมงครับ แอดมินเฮาก็เป็นมือกล้องนี่แหละ ว้าย แซ่บครับพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้ ฮะ ผมลองปิ้งปลากา นี่ ปิ้งปลากาครับ กินกับลาบเป็ด กินกับตำบักหุ่งนะครับ กินกับป่น
อาหารดอง
อาหารดอง โอ้ ลืมกินไข่ นี่ครับ มา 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 มาครับ แซ่บ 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 แซ่บนำกันพี่น้อง มา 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 อุ้ย นี่ นี่ครับ กระเทียม เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้เลยครับ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ เฮาการันตีครับ การันตีความแซ่บความอร่อย คือเฮาคัดกระเทียมแก่สุกนะครับ แก่เต็มที่นะครับ จังหวะเห็ด มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ แบบเนื้อล้วน แบบเนื้อล้วนคือตัวนี้ ขนาดครึ่งกิโล 150 บาท 3 ถุงส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ 3 ถุงส่งฟรี ครับ แบบกิโลหนึ่ง แบบกิโลหนึ่งก็ 250 3 ถุงส่งฟรีเหมือนกันครับ ทุกอย่าง 3 ถุงส่งฟรีเบิดครับ โอ้ย แซ่บคัก นี่ครับ เอาอีกคำหนึ่งก่อน ตากล้องผมเริ่มหิวแล้วครับตอนนี้ กับหน่อไม้ครับ โอ้ย กับหน่อไม้ครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดให้กำลังใจนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มานำว่าคลิปหน้าสิให้เฮาเฮ็ดหยังนะครับ
ว้าว
หน่อไม้ก็จากสวน เดี๋ยวซดน้ำจักบาดก่อน โอเคครับ ถ้าใครสนใจกระเทียมนะครับ ใครสนใจกระเทียมฝาก FC นะครับ FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ สนใจนะครับ เข้าไปสั่งซื้อในเพจนะครับ อยู่ใต้คลิปเฮาเลยครับเนี่ย เพจอีสาน เพจกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งอีสานสเตชันนะครับ กดไลค์กดติดตามเพจให้เฮานำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ตากล้องผมหิวข้าวครับ